สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาดูกันนะคะว่าช่องทางในการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ มีช่องทางไหนบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีแล้วนะคะว่าผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ คือผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระมีสัญชาติไทยอายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัทห้างร้านโรงงานตามมาตรา สามสิบสาม และไม่เป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจมาตรา สามสิบเก้า ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานประกันสังคมได้ออกมาอัปเดตข้อมูลช่องทางการชำระเงินสมทบผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ และช่องทางการรับประโยชน์ทดแทนมาตรา สี่สิบ ล่าสุดค่ะ ซึ่งทางผู้ประกันตนสามารถที่จะเลือกชำระเงินสมทบได้หลายช่องทางเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นเคาน์เตอร์ธนาคารหรือหน่วยบริการ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เคาน์เตอร์เซอร์วิสเซเว่นอีเลฟเว่น เคาน์เตอร์โลตัส ตู้เติมบุญ เคาน์เตอร์บิ๊กซี และยังสามารถให้หักเงินผ่านบัญชีธนาคาร กรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารทหารไทยธนชาติ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสค่ะ และช่องทางในการรับประโยชน์ทดแทนมาตรา สี่สิบ นะคะ ผู้ประกันตนสามารถที่จะรับเงินด้วยตนเอง หรือมอบอำนาจรับเงินที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ รับเงินทางธนาณัติ รับเงินทางธนาคาร หรือสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดทางสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ของสำนักงานประกันสังคมได้ค่ะ